ขอโทษด้วยนะคะพี่หนุ่ม <laughs> ขอโทษด้วยนะคะที่แบบว่าโดนไป7ลูกอะค่ะ แล้วแบบไข่ไม่แตกด้วย 7-0 ตอนแรกนึกว่าแบบไข่แตกแน่ไข่แตกแน่สุดท้าย 7-0 นี่ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยนะเนี่ยที่แมนยูเขาเคยแพ้มาเยอะขนาดเนี้ย คือจริงๆอะมายดูมาตั้งแต่อายุ 12 แต่ก็มีเลิกดูไปยุคหนึ่งที่แบบว่าเป็นยุคตกต่ำของลิเวอร์พูลแล้วก็เพิ่งจะเริ่มกลับมาดูช่วงปีหลังๆเลยค่ะช่วงปี 2015 เพราะมายได้มีโอกาสแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์เกมออนไลน์ฟุตบอลนะคะ แล้วก็ได้ไปเจอไปต่อคิวรอเจอนักเตะที่มาเลเซีย เราก็เลยแบบว่าเหมือนมีไฟกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งถึงตอนนั้นจะยังไม่เก่งมากขึ้น จนตอนนี้คล็อปมาคุมทีมแล้วแบบ ทีมก็พุ่ง ตอนนี้ก็ลงมาแบบ slow down มานิดหน่อย แต่ว่าก็ได้อยู่ ถือว่ายังไปได้เรื่อยๆค่ะ
แมตช์ล่าสุด
แมตช์ล่าสุด คือเอาตรงๆเลยนะ ตอนแรกอะกลัวมาก หวั่นใจมากๆ คือคิดอยู่แล้วว่าอาจจะมาแพ้ครึ่งหลัง เพราะแมนยูเขาชอบมาชนะครึ่งหลังไง ครึ่งแรกเขาเหมือนแบบว่าเล่นแบบ save แรง save แรง ไม่ได้แบบว่าอะไรมาก แต่พอครึ่งหลังเนี่ยเขาจะแบบชอบมานำ ถ้าสมมติโดนนำอยู่ครึ่งหลังปุ๊บแบบนำแบบตีกลับอย่างรวดเร็ว ก็เลยรู้สึกว่ากลัว แต่พอครึ่งแรกปุ๊บนำ 1-0 อันนี้ก็ยังหวั่นอยู่นิดนึง รู้สึกแต่ใจมาแล้วใจชื้น รู้สึกว่าเดี๋ยวแบบครึ่งหลังมันก็ต้องนำเหมือนทุกครั้งที่มันเคยเป็นมา ปรากฏว่าครึ่งหลังเริ่มแป๊บเดียวมาแล้วลูก 2 แล้วอีกแป๊บหนึ่งลูก 3 มาอีกโอ้โห คราวนี้นี่ยืดเลยลง story ทุกลูกที่ยิงเข้า เชื่อไหมว่าไมค์ถ่ายรูปตั้งแต่ตอนที่ลูกที่ 4 เข้าถ่ายกับจอทีวีอ่ะให้เห็นสกอร์ว่าแบบ 4-0 นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ 5-0 6-0 7-0 สนุกมาก ตอน 7-0 นี่ก็คือแบบว่าเหนื่อยแล้ว <laughs> 7-0 คือเหนื่อยแล้วเหนื่อยเชียร์เหนื่อยแซวเหนื่อยเพราะว่ามายจะเป็นคนแบบชอบแซวพี่นิกกี้ไงคะอันนั้นเขามาขิงก่อนตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มว่าเฮ้ยเนี่ยหายไปเลยช่วงนี้แบบไม่ทักไม่ทายกันเลยปกติมีบอลจะชอบแท็กเขาไปไงช่วงหลังๆแพ้ค่อนข้างเยอะ แล้วบอกว่าอย่าลืมนะวันนี้ต้องแท็กมาด้วยเป็นไงล่ะเจอไปเกือบ10 story พี่นิกกี้
พี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะเขาก็ ชอบแมนยูนะอยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
เขาก็แฟนแมนยูเหมือนกันใช่ไหมพี่หนุ่มขอโทษด้วยนะคะพี่หนุ่ม <laughs> ขอโทษด้วยนะคะที่แบบว่าโดนไป7ลูกอะค่ะ แล้วแบบไข่ไม่แตกด้วย 7-0 ตอนแรกนึกว่าแบบไข่แตกแน่ไข่แตกแน่สุดท้าย 7-0 นี่ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยนะเนี่ยที่แมนยูเขาเคยแพ้มาเยอะขนาดเนี้ย จริงๆการดูแลรูปร่างอ่ะคือออกกำลังกายก็ส่วนหนึ่งแต่หมายว่าที่สำคัญกว่าออกกำลังกายคือการกิน คือถ้าเรา manage การกินกับการออกกำลังกายให้มัน balance กันได้อ่ะมันจะไปด้วยกันดีมาก อย่างมายตอนนี้มายทำ fasting เริ่มเที่ยงแล้วก็เลิกกินตอนแบบว่าถึง2ทุ่มไม่เกิน3ทุ่ม late สุด บางทีเราแบบมี feeling อยากไปกินโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคอร์สมันก็นานใช่ไหมคะก็อาจจะต้องมีวันที่แบบยืดหยุ่นบ้างให้มันร่างกายมันไม่เครียดเกินไป แต่ว่าออกกำลังกายเนี่ยมายเล่นพิลาทิสเพราะมายเป็นคนไม่ชอบ cardio ไม่ชอบวิ่งไม่ชอบให้เหงื่อมันออกเยอะมาก เราก็เลยเลือกเป็นพิลาทิสแทนเน้นแกนกลางลำตัว เน้นแบบพวกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ เพราะว่าเราไม่ได้อยากเล่นให้มันกล้ามใหญ่เราก็เลยไปเน้นแบบพวกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้มัน firm ซึ่งพิลาทิสเนี่ยเป็นตัวเลือกที่แบบดีมากๆด้วยสำหรับคนที่แบบว่า ปวดหลังบ่อยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างมายตั้งแต่ก่อนเล่นเนี่ยตัวแข็งมาก แต่พอหลังจากแบบเล่นพิลาทิสมา3ปีกว่าเนี่ยก็ตัวอ่อนขึ้นเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการปวดหลังเลย
ก็คือช่วย อ๋อช่วยได้เยอะเลย
เยอะมาก เอาจริงๆนิกกี้ณฉัตรอีกแล้ว คือ
เขาอีกแล้วเหรอ
เขาอีกแล้วบอกว่า พี่แคปนะอะไรเงี้ยแต่แบบคือมันเป็นแบบเล่นๆกัน คือเราก็จะรู้ว่าแบบพี่เขาแบบแค่แบบพูดเล่นๆเขาไม่ได้แบบว่าในเชิงลามกหรืออะไร เพราะว่าเจอกันมานานมากคงไม่ได้มีแบบว่า feeling นั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้ว่าแบบเขาเล่น แต่ก็มี
คนอื่นมีไหม
คนอื่นก็มีมากดไลค์แล้วก็แบบหูหุ่นโหดมาก เพราะว่าก่อนเวลาที่เราจะรู้ว่าต้องถ่ายชุดว่ายน้ำหรืออะไรเราก็แบบต้องแบบคุมอาหารเยอะขึ้นจากมื้อเย็นที่เราจะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยก็ต้องเริ่มมาแบบกินแค่แบบพวกไข่ต้มกับแซลมอนแทน จริงๆเราไม่ได้สนใจ คือมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปให้ค่าไม่ได้ไปสนใจตรงนั้น เดี๋ยวก็หายไปเองค่ะ ถ้ายิ่งเราไปแบบโห พยายามแบบพาคนไปลุม report หรืออะไรเงี้ยหมายว่ามันเดี๋ยวมันก็มีมาอีก ของอย่างนี้มันไม่หมดไป หมายว่าช่างเขาปล่อยเขาไป อันไหนที่มันเยอะเกินไปเราก็แค่ลบออก หรือบล็อกไปหรือ mute ไปไม่ต้องให้เห็นอะไรเงี้ยก็โอเค ช่วงแรกๆที่เข้าวงการแรกๆเสียใจ จะแบบเอาคือสมมุติมีดีๆๆๆมาประมาณ50 คอมเมนต์เงี้ยถ้าเจอคอมเมนต์เดียวที่คอมเมนต์ในเชิงลบอะไรเงี้ยเราก็จะแบบกลับมานอยแล้วว่าแบบเอ้ยเรายังต้องปรับตรงนี้เรายังต้องแก้ตรงนี้แบบเรามันไม่ดีตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือนเราอยู่มาเรื่อยๆจนแบบเรา ชินกับอะไรพวกนี้แล้วมันก็รู้สึกว่าแบบมันก็แค่เป็นแบบคอมเมนต์ที่ใครก็ไม่รู้สามารถมาพิมพ์ใส่เราก็ได้แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไปใส่ใจไปให้ค่ากับตรงนั้นอ่ะมันเสียสุขภาพจิตแล้วพอมาเลือกวิธีที่แบบเอ้ยอันไหนเราไม่โอเคเราลบออกเราไม่ต้องไปใส่ใจเราไม่ต้องไปให้ค่าแล้วเขาก็หายไปเองนะคะ ก็มีแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะแต่ว่าโชคดีที่เวลาเราไปไหนมาไหนเราไม่ค่อยได้ไปคนเดียวอยู่แล้วก็จะมีน้องสาวมีเพื่อนมีแบบผู้จัดการบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ก็โอเค หลังๆเนี่ยคุณแม่จะแบบให้ใช้คนขับรถมีคนขับรถตลอดเขาก็เหมือน protect เราไปด้วยเวลาแบบไปส่งก็ส่งถึงบ้านส่งถึงกองก็รออยู่ที่กองก็ไม่ได้ไปไหนก็เหมือนดูแลเป็นบอดี้การ์ดเราไปในตัวแต่แฟนคลับมายเขาจะค่อนข้างน่ารักเขาจะไม่ค่อยมาแบบว่ามายุ่งอะไรแบบจบงานก็คืองานอีเวนต์เราเจอกันทักทายกัน say hi ไม่เคยมีตามกลับบ้านเลยค่ะ
แฟนคลับน่ารักขนาดไหนคะ
น่ารักมากคือเหมือนกับว่าเขา support เราแล้วเขาก็แบบอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าไม่ได้ก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของเรามากเกินไปอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบ happy แล้วมันไม่เคยมีปัญหาเลยตั้งแต่เราเข้าวงการแล้วเราแบบมีแฟนคลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเคยจัดพวกแบบ meeting fan meet แบบช่วงวันเกิดเราค่ะเหมือนเราอะจัดกิจกรรมให้เขามากกว่าให้เขามามีส่วนร่วมกับเราค่ะ
ก็หลังจากนี้จะมีอีกไหม
คิดว่าเดี๋ยวต้องมี <laughs> เดี๋ยวต้องมีบ้างแล้ว fan meet ของเราเพราะว่าไม่ได้จัดนานแล้วเหมือนกันค่ะ
ก็คิดถึงแหละ
เพราะแบบติดโควิดไปด้วยอะไรด้วยสำหรับใครที่แบบติดตามมายมานานมากนะคะมายก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันมาตั้งแต่ต้นแล้วก็น่ารักสม่ำเสมอมาตลอดคอย support ให้ความช่วยเหลือกันมาตลอดเลยนะคะแล้วก็รวมถึงคนที่เพิ่งมาตามหรือว่าเราเพิ่งจะเจอกันได้ไม่นานนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เอ็นดูชื่นชมเรานะคะแล้วก็จะทำตัวให้น่ารัก ก็นี่แหละค่ะตามเสื้อนะคะ Love Me Again นะคะเรื่องนี้ก็จะเป็นละคร romantic comedy สนุกสนานเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนนิดๆแต่ดูแล้วสนุกมากตอนอ่านบทก็รู้สึกสนุกแล้วตอนถ่ายทำยิ่งสนุกกว่าตอนอ่านบทอีกค่ะเพราะว่าทุกคนในกองถ่ายคือแบบเฮฮามากอะเหมือนไม่ได้มาทำงานเหมือนมาเล่นกันมากกว่าจะมี Channel YouTube เดี๋ยวจะกลับมาทำแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องห่วง WJ Mine นะคะแล้วก็มีหนังนะคะเรื่อง Badass Maid นะคะทางช่อง True ID แล้วก็เดี๋ยวมี The Jungle ที่ออนทาง Grammy คาดว่าจะได้ดูภายในปีนี้ด้วยค่ะ